ดูครับติดแล้วครับไม่รู้คันไหนครับ หลุดหรือยังไม่รู้ ยังอยู่ครับยังอยู่ ปลา ดูตัวปลาครับปลาแรก ลงหมายเดิมครับผม น้ำลงเยอะ สองตัวแล้วครับ ผม สองตัวแล้วครับ ปลามังปลากระแยงครับผม ผมแต้มแต้มแรกก็หมานเลยครับปลากระมังครับปลากระแยงครับหมานหมานครับเยี่ยมครับลงหมายเดิมครับ กินนะครับ อยู่ครับอยู่ครับ คนหนักครับคันนี้ ดูปลา ปลากระมังครับ สวยๆนะครับตัวนี้ สองคันเลยครับ ดูกันนี้ ครับผม โอ้โห ลงทีเดียวสามคันติดสามบัวแล้วครับ หมันๆครับ หมายแรกครับผม ที่เดิม ลงเบ็ดยังไม่หมดเลยครับลงสามคันติดสามคันแล้วครับ หมานๆครับ ครับผม หนึ่งสองสามสามคันได้สี่ตัวครับผม โอ้เยี่ยมเลยครับ ลงสามคันได้สี่ตัวครับ กิน เม็ดโฟมครับ หมานๆครับ เก็บปลาก่อนครับ ลงที่เดิมครับหมายแรกครับ อ่ะปลาขยงรุดแล้วครับ นี่ครับปลาขยงหนึ่งตัว เอาไว้ครับเก็บ เก็บปลาครับ ตัวหนึ่งตัวที่หนึ่งแต้มที่หนึ่งครับ แต้มที่สองครับ ครับผมเพิ่งลงเบ็ดได้สามคันปลากำลังกินสามสามสามคันเลยครับ แต้มแรกก็ได้ปลากระมังตัวหนึ่งปลากระอย่างตัวหนึ่งครับ คันที่สองก็ปลากระมังหนึ่งตัวครับปลาที่สามก็ปลากระมังหนึ่งตัวครับทั้งหมดได้สี่ตัวครับผม ลงเบ็ดได้แค่สามคันครับกินหมดเลยครับเอาขึ้นมาหมดเลยทีเดียวครับสามคันครับเดี๋ยวขออนุญาตปั้นเหยื่อก่อนครับ ครับผม อันนี้ มาที่เดิมครับมาลง สามลังแรกก็กิน ได้สามคันสามคันเลยครับได้สี่ตัวครับผม เนี่ยลงสามลังแรกเนี่ยกินสามลังแรกเลยครับ อ่ะคันไหนอ่ะ ครับเอาละครับ เอาละครับ โอ้ เอาละครับ อยู่ครับอยู่ครับ ลงเมื่อกี้นี่เองครับผม คันนี้คันครับ อันนี้คันนี้คันครับ มันมันครับ นะครับนี่ครับโอ้ กินจัดครับ ลงเมื่อกี้พี่เหยื่อเขาดี เบ็ดลงยังไม่หมดเลยครับ ลงเมื่อกี้เองครับผม ดูดิครับผมลงเมื่อกี้เองครับ ลงเบ็ดยังไม่หมดเลยครับผม ครับผม สามตัวเลยครับ หมานจัดครับแล้วก็ดึงครับผม เดี๋ยวเอาสองตัวนั้นก่อนครับ โอ้ เอาครับ ลงปุ๊บกินปั๊บครับ อ่าไม่ติดครับอันนี้ไม่ติดครับหลุด อันนี้หลุดครับ อันนี้หลุดครับผม หลุดแล้ว ลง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  หลุดเลยคันนี้ ครับผม แต้มที่ห้าครับผม มันมันครับ อะไรวะ แต้มที่หกครับ มันมันครับ กินสามคันได้สองตัวครับ เก็บปลาก่อนครับผม เก็บปลาครับ เอาเลื่อนแน่กูวันนี้ หล่นลงแล้ว เลื่อนแน่รองเท้า อาวุธไม่ได้มา เลื่อนแน่ เก็บหล่นน้ำเลยครับผม สุดยอดครับสนุกอย่างนี้มันแน่ครับ ครับผม เอาเหยื่อไม่เยอะครับเหยื่อเก่าที่เหลือที่เหลือครับผม สุดยอดเลยครับ มันๆครับ ครับเบี่ยงไม้ครับวันนี้ผมมาลงเบ็ดก็ น่าจะห้าโมงครึ่งครับ ผม น่าจะห้าโมงครึ่งครับ กินทีเดียวสามตัวเลยครับสามคันครับ มาลงอีกทีก็กินทีเดียวสามคันแต่ได้สองคันครับผมหลุดไปคันหนึ่งครับครับผมเบี่ยงต่อครับ อย่าบอกนะครับคันนี้กิน อ่าครับคันนี้กินโอ้โห อ่าคันนี้กินครับผม อะไรครับ ผมลงเบ็ดไม่หมดเลยครับ คันนี้ คันนี้อีกครับ เออ ครับผม รู้ใช่ครับไม่หมดเลยครับ ต่อแล้วครับผม โอ้หมานจริงๆครับ ดูเลยครับ อ่ะสองคันเลยครับ โอ้โห ครับ โอ้ ลงเบ็ดยังไม่หมดเลยครับเนี่ย ดูเลยครับผมลงเบ็ดยังไม่หมด ปลาก่อนครับ โอ้โห โอ้ ปลาเลยเอ่ย โอ้ ตัวดีเลยครับผม ปลาเทโพครับ กับปลาขยงครับผม เดี๋ยวผม ปลาเทโพกับปลาขยงครับ มันๆครับผม เยี่ยมครับกินสองตัวแล้วครับผม เก็บ มันครับ สุดยอดเลยครับ ดูนี่ปลาแล้วครับลุ้น อยู่ไหมเอ่ย อยู่ครับเอาสองตัวเหมือนกันครับผม โอ้โหครับ กินทีละสองตัวสองตัวเลยครับ ปลาทูครับผม สุดยอดเลยครับ นี่ครับสองตัวเลยครับ มันๆครับลุ้นแล้ว นี่ครับผม หล่นหลุดจากเบ็ดครับผม นี่อีกสองตัวครับ หมานๆครับ สุดยอดครับเหนื่อยเลย ดินใหญ่แล้วครับผม อย่าหลุดนะครับ ล้างเท้าก่อนครับลื่น ไม่ได้ใส่บูทมาครับ นี่ครับสองตัวครับ ปลา ปลาเทโพหนึ่งตัวครับ แล้วก็ปลากระแยงหนึ่งตัวครับผมเก็บเบ็ดเก็บปลาก่อนครับ เหนื่อย ครับผม ปลาเทโพใช่ไหม ครับผมถ้าใช่ก็บอกผมเลยครับ ผมเก็บปลาก่อนครับ นี่ปลากระแยงครับผมหมานครับเยี่ยมนะครับ อ่ะติดนี่ครับโอ้โหได้ครับผม ปลาอะไรเอ่ย สุดยอดเลยครับผม หมานๆครับผม นี่ครับผม ปลากระแยงครับตัวใหญ่มากเลยครับ โอ้สุดยอดเลยครับ เท่าเก็บเป้าเท่าปรากฏเลยครับผม นะครับ ตัวใหญ่มากเลยครับ สุดยอดครับมันๆครับเยี่ยมครับ คลิปนี้มันสุดๆเลยครับ ถึงปลาเล็กก็มันครับ ครั้งนี้ผมลงหกคันเลยครับทีเดียว รู้ว่าจะหมาน จะกินดีไหม น่าจะดีอยู่แล้วครับตัวไหนกินใหญ่กินแรงกว่าเอาตัวนั้นครับคันไหนกินแรงกว่าเอาคันนั้นครับ ผม ตามลุ้นครับ เอาละครับผมจะไปเบี่ยงเบ็ดแล้วครับดูหมานจัดครับ ร้อนก็ร้อนครับผมปลาก็กินดี หมดแม็ก ครับ ที่หนึ่งคันสองคันสามคันสี่ เอาละครับ ดูครับ เดี๋ยวคันไหนก่อน อ่าคันนี้ก่อนครับ เอาคันนี้ก่อนครับ ครับผมใช้งามๆครับเก็บ ดู เอา เอาหมดเลยครับ กินหมดแล้วครับ สี่คันห้าคันครับ โอ้โห โดนปลาเลยครับกินเบาครับตัวนี้ กินหมดทุกคันเลยครับ ปลากระมังครับผม ครับผม ใส่สวยๆแล้วครับเก็บครับ เก็บครับผม มาครับ ครับผม เอาคันแรกก่อนครับ เห็นหรือเปล่า ดูเทียบ ปลาแล้วครับกินทีเดียวสี่คันแล้วครับ ครับผมปลากระมังครับผม ปลาเงาครับผมมันมาครับ กินจัดครับ นี่ครับผม ใส่สวยๆครับ เก็บครับผมเก็บปลาก่อน อันนี้คันครับผม ดูที่ปลาเลยครับ ปลา ปลากระแยงหินครับปลากระแยงครับผม เดี๋ยวผมปลากระแยงนี่กิน ไปเดินครับผมมันๆครับ อู้ เก็บครับผม ผมมันๆครับปลากระแยง นี่ครับ สายสวยแล้วครับมันๆครับ ตัวที่สองครับตัวที่สามครับ เก็บปลาก่อนครับ ดูคันนี้ครับ จะลื่นล้มนะครับ ดูครับ อยู่ครับอยู่ครับหนักหนัก อยู่ครับผม ปลากระมังครับผม ใช้สวยๆครับหมานหมานครับนี่ครับ นี่ครับผม หมานหมานครับ เก็บครับ เก็บเบ็ดก่อนครับ เดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับไม่ใช่เก็บเบ็ดครับ โอ้ทางเดิน <coughs> ล่วงล่วงน้ำเลย โอ้เก็บตกน้ำครับผม ห้าคันรวดเลยครับผม เอาดูคันที่หกครับ มีตัวไหม คันที่หกไม่มีครับผม <laughs> ยอดครับผม กินดีครับ ลงหกคันได้กินห้าคันทีเดียวรวดเลยครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับมันๆครับ ตามดูต่อไปครับ ครับผม วันนี้สวัสดีครับก็มาลงเบ็ด เก็บเบ็ดติดของเสร็จแล้วครับผมวันนี้ วันนี้เอารถยนต์มาครับ ครับผม รถยนต์มาครับ ครับผม สนุกมากเลยครับวันนี้ลงที่แรกโอ้โหกินดีเอาแทบไม่ทันครับ ครับ ก็วันนี้เก็บเบ็ดแล้วครับครับผมเก็บเบ็ดแล้วครับ ครับเก็บเบ็ดแล้วครับ อ่าดู ดูปลาครับวันนี้ได้เท่าไหร่ครับผม ครับผมหมายครับ น้ำลงเยอะเลยครับ ประตูก็ปิดน้ำครับประตูเรืองรางครับ สะพานวัดโคกงามครับผม ครับประตูเรืองรางครับ แม่น้ำ มาจากเหนือครับมาจากป่าสัก ครับผม ของน้องโดน ครับผม หมายครับ น้ำลงเยอะเลยครับ สะพานข้าม วัดหนองโคกงามครับและวัดโคกงามครับ เก็บเบ็ดแล้วครับผมเก็บกล่องแล้วครับ มุ้งไม่ได้ลงครับวันนี้น้ำลง เอารถยนต์มาครับวันนี้ ผมหาดูปลาครับ พื้นก็มีแต่หินครับผม ปลาดุกปลาปลาใหญ่ไม่เจอครับวันนี้ปลาดุกไม่เจอครับ ปลาดูปลาครับผม โอ้ ครับผม ปลดยาก ดูปลาครับ ครับปลาครับผม ปลาเยอะอยู่ครับ หลายแต้มอยู่ครับผม หมานหมานครับ ดูบนครับผม นี่ครับผมหมานหมานครับผมมีไซส์สวยๆครับ ผม ครับผม ครับผมลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผม แค่นี้นะครับผมขอบคุณมากครับ ทุกขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมและเป็นกำลังใจผมครับ ขอบคุณมากครับผม ครับผมแค่นี้นะครับสวัสดีครับ